ไทยแลนด์ลีกปีนี้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็รอคอยกันอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกช่วงการแข่งขันคร่าวๆว่าจะเริ่มแข่งตอนเดือนไหนช่วงเวลาไหนนะคะมาฟังรายละเอียดกันว่าดาวรุ่งพุ่งแรงของแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยวันนี้เหมือนจะมีภาพหลุดว่าไปอยู่สโมสรไหนอะไรกันบ้าง มาค่ะ ฟังรายละเอียดกัน วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณแม่ปทุมผัดพิสุทธิ์นะ เรียกได้ว่าเป็นแม่ทัพของสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซีวีซีเลย นักกีฬาทั้งชายและหญิงที่สังกัดสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซีวีซีวันนี้ก็ได้ไปที่บ้านแม่ปทุมนะคะแล้วก็ได้ไปอวยพรวันเกิดแม่ปทุมกันแบบเรียงตัวเลยแฟนๆวอลเลย์บอลก็เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมีนักกีฬาคนนี้ เอ๊ะ ทำไมมีคนนั้นไปด้วย เอ๊ะ ทำไมมีคนนั้นล่ะ คนที่แฟนๆวอลเลย์บอล เอ๊ะ คนแรกก็น่าจะเป็นออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรในฤดูกาลที่แล้ว ทางออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรก็ได้เล่นให้กับทางฝั่งเวียดนามนะคะลีกเวียดนามถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆออมสินไปอยู่ลีกเวียดนามคือโชว์ฟอร์มแบบระเบิดพลังมากๆไปเดินตามรอยรุ่นพี่อย่างอรอุมาสิทธิรักษ์ซึ่งในฤดูกาลนี้เดือนพฤศจิกายนนี้ทางพี่อรอุมาก็จะไปเล่นให้เวียดนามอีกครั้งนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้เลกที่2นี้ แต่แฟนๆวอลเลย์บอลก็เอ๊ะพี่ออนไม่อยู่ก็จะต้องเป็นออมสินหรอที่มาอยู่นครราชสีมาคิวมินซีวีซีเพราะออมสินก็ไปงานวันเกิดของแม่ปทุมในวันนี้ด้วยหรือพี่ออนอุมาอาจจะชวนออมสินไป อวยพรวันเกิดแม่ปทุมแค่นั้นหรือเปล่าไม่ได้ ให้ออมสินมาอยู่สโมสรนครราชสีมาหรือเปล่าออมสินจะย้ายจากไดมอนด์ฟู้ดหรอมาอยู่ นครราชสีมาโอ้โหไดมอนด์ฟู้ดปล่อยตัวออมสินได้จริงๆหรอหรือนครราชสีมาตกลงกันแล้วในเมื่อพี่ออนไปเล่นลีกเวียดนามออมสินก็ต้องมาแทนพี่ออนในสโมสรหัวเสาใช่ไหมก็รอทางสโมสรต้นสังกัดประกาศแล้วกันนะคะทุกคนทางนี้ทางนานาแอดก็เหมือนอยากให้ทางสาวไทยเนี่ยโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะเหมือนอย่างออมสินศศิภาพรหรือคนที่กำลังจะแบบกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยทุกคนนึกออกปะที่ทางโค้ชด่วนก็จะแบ่งเป็น2ชุดใช่ไหมแอดอยากให้นักกีฬาไปลุยต่างประเทศเหมือนกันนะแต่ทางนี้ก็รอทางสโมสรต้นสังกัดใหม่ประกาศแล้วกันนะคะคนที่2ที่แฟนๆวอลเลย์บอลเอ๊ะ ในการไปอวยพรคล้ายวันเกิดของแม่ปทุมนั่นก็คือยูฟ่าดลพรสินโพค่ะทางสโมสรก็ได้ลงภาพที่มียูฟ่าอยู่ด้วยนะคะก็คืออยู่กันหมดเลยคนที่อยู่สโมสรนครราชสีมาไม่ว่าจะเป็นเอสิริมา พี่ออนอุมาสิทธิรักษ์รวมไปถึงจรัสพรบรรดาศักดิ์นะคะก็คือนักกีฬาที่สังกัดนครราชสีมาก็มีหมดเลยนะคะแต่สิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลเองก็คือ2คนคือออมสินกับยูฟ่าดลพรสินโพก็รอดูว่านครราชสีมาจะประกาศตัวคว้าตัวเซตเตอร์ยูฟ่าดลพรสินโพหรือเปล่ายูฟ่าดลพรสินโพถ้าแอดมองนะคะคือน้องก็เพิ่งได้ติดทีมชาติแบบเต็มตัวนะคือปีนี้ ยังไงปีนี้ พอน้องติดทีมชาติปุ๊บสโมสรที่ใหญ่ขึ้นยังไงก็ต้องมาติดต่อน้องอยู่แล้วนะคะหมายถึงในไทยแลนด์ลีกนะไม่ว่าจะเป็นไดมอนด์ฟู้ดหรือว่าซูพรีมหรือว่านครราชสีมาคิวมีซีวีซีอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะสโมสรไหนที่ใหญ่ขึ้นไหนยังไงก็ต้องมาติดต่อยูฟ่าดลพรอยู่แล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าน้องจะจิ้มสโมสรไหนและสโมสรไหนจะขาดเซตเตอร์และอยากสร้างประสบการณ์ให้กับน้องแต่ทางนี้ทางนั้นภาพหลุดออกมายูฟ่าดลพรอยู่ที่สโมสรนครราชสีมาคิวมีซีวีซีค่ะก็ต้องรอลุ้นนะคะเพราะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลก็รอส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้สาวไทยอยู่แล้วไม่ว่าจะเล่นในลีกไทยหรือว่าลีกนอกเพราะยังไงก็ได้ประสบการณ์อยู่แล้วค่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรคะอยากให้ออมสินศศิภาพรไปลุยลีกต่างประเทศไหมแล้วก็ศศิภาพรจะย้ายจากไดมอนด์ฟู้ดมาอยู่นครราชสีมาคิวมินซีรู้สึกอย่างไรบ้างอันนี้ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนนะรอประกาศจากต้นสังกัดนะคะแต่แค่มีภาพหลุดแล้วก็เป็นประเด็นที่พูดคุยกันหนาหูมากๆนะคะก็อาจจะมาแทนพี่ออนอุมาจริงๆนั่นแหละแล้วก็เรื่องของยูฟ่าดลพรก็มีรูปอยู่ในสโมสรนครราชสีมาในการมาอวยพรวันคล้ายวันเกิดแม่ปทุมด้วยนะคะโหถือว่าถ้าสองคนนี้มาอยู่นครราชสีมาก็จุกๆเลยนะนครราชสีมาน่าจะหวังแชมป์อีกฤดูกาลหนึ่งแน่นอนค่ะการแข่งขันของไทยแลนด์ลีกนะคะจะเริ่มในสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤศจิกายนที่จริงก็จะเริ่มประมาณช่วงของจบจากลีกเวียดนามประมาณนั้นนะคะลีกเวียดนามในเลกที่2เนี้ยจะเริ่มตั้งแต่3ถึง12แล้วก็17ถึง19นะคะส่วนลีกของประเทศไทยก็จะเริ่มสัปดาห์ที่2ของพฤศจิกายนก็คือจะคาบเกี่ยวกันนั่นแหละจะแข่งทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะครั้งที่แล้วใครไปดูบ้างยกมือหน่อยแอดได้ไปดูนะคะโอ้โหสนุกจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นไทยแลนด์ลีกก็อยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลไปดูกันนะเราจะได้เจอตำนานเจ็ดเซียนเลยไม่ว่าจะเป็นปลื้มจิตถินขาวปูมาริกากันทองนะคะคือทีมชาติอะทุกคนทีมชาติในตำนานทีมชาติปัจจุบันถ้าว่างก็ไปดูกันนะมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับออมสินกับยูฟ่าดลพรถ้าอยู่นครราชสีมาคิวมันซีดีไหมและปีนี้คิดว่าโอ้โหน่าจะได้แชมป์อีกหนึ่งฤดูกาลไหมมาเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะในการลุยศึกต่างประเทศในทุกคนด้วยนะคะรวมไปถึงไทยแลนด์ลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้แล้วค่ะ